สรุปอัปเดตวันที่ 23 เมษายนมีอะไรน่าสนใจบ้างคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพราะว่าอัปเดตรอบนี้มาแบบใหญ่ๆเลยนะครับไปดูให้ครบทุกรายการกันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะคือการมาของ monster ป่าตัวใหม่นะก็จะเป็นเจ้ามังกรตรงนี้นะครับโดยมังกรตัวนี้นะก็จะมีสเกลอยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือมีพลังชีวิตพื้นฐานเนี่ย 3,000 นะเกราะพื้นฐาน 180 นะต้านทานพื้นฐาน 180 เหรียญทองเริ่มต้นก็คือ 30 นะ XP เริ่มต้นเนี่ย 30 ทีนี้จะมีโบนัสเหรียญทองนะถ้าเกิดว่าฝั่งใดก็ตามสามารถสังหารได้นะก็จะได้รับโบนัสทองคือ 90 ทองนะซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งให้กับผู้เล่นทั้งหมดในทีมนะฮะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามของระยะเวลาด้วยนะครับหมายความว่านี่เป็นมังกรที่ทำให้เรานะสามารถรวยได้ทั้งทีมเลยนะฮะก็มังกรตัวนี้นะฮะจะอยู่ในเลน carry นะครับเนี่ยเลน carry นะฝั่งนู้นจะเป็นของ Dark นะเลน Dark นี่ฮะเลน carry นะครับมังกรตรงนี้สถิตอยู่ในเลน carry นะฮะ23 เมษายนนี้นะเจ้ามังกรตัวนี้ก็จะเข้าสู่เกม RoV นะฮะเรียกได้ว่าใครได้ไปเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบฝั่งตรงข้ามยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะว่ายิ่งรวยนะมันก็ยิ่งแบบยังไงอ่ะยิ่งเก่งนะฮะก็ค่อนข้างดีนะที่มาอยู่ในเลน carry เพราะว่า carry ก็เป็นตำแหน่งที่ต้องการตังค์มากๆอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ โดยมังกรนะก็จะอยู่ในเลน carry ตรงนี้เลยคุณผู้ชมบางคนไม่รู้ใช่ไหมนี่ฮะเลนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีหลุมอยู่เห็นป่ะ มังกรนะฮะจะมาอยู่ในหลุมตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าก็นั่นแหละครับเป็นศึกแย่งชิงมังกรกันไปนะสำหรับตำแหน่ง carry นะใครได้ไปก็เรียกง่ายคือได้เปรียบนะก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่ายิ่งรวยก็ยิ่งได้เปรียบไงนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับมังกรใหม่นะในอัปเดตรอบหน้าครับ ระบบต่อมาคือระบบป้องกันป้อมนะฮะมีการเพิ่มโล่สีขาวมาให้กับตัวป้อมในช่วงเวลา 4 นาทีแรกของเกมนะซึ่งการเพิ่มโล่สีขาวขึ้นมาแบบนี้นะก็ทำให้การบุกขึ้นบ้านนะฮะก็จะค่อนข้างมีความยากมากขึ้นนะครับผมการที่เราจะจบเกมเร็วก็จะมีความยากขึ้นอย่างแน่นอนนะโล่ป้อมเนี่ยจะมีป้องกันทั้งหมด 3 รอบต่อ 1 ป้อมนะครับมีทุกเลนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลน carry เลนอะไรอย่างงี้เนี่ยโดยโล่ป้อมนะก็จะเกิดขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์ HP ของป้อมนะอย่างเช่นป้อม HP ประมาณ 50% ก็จะมีโล่เด้งขึ้นมาอะไรแบบนี้ป้อมไกลแตกก็มีโล่ขึ้นมา ผมจะพาไปดูนะครับว่าไอตัวเกราะป้อมเนี่ยขึ้นมาตอนไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมนะ step แรกนะคือโล่ป้อมตอนที่ HP ป้อมอยู่ 75% นะก็จะมีโล่เด้งขึ้นมานะ75% นะก็จะมีโล่สีขาวแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับอันนี้เป็น step โล่แรกนะครับ โล่ป้อม step ที่2นะก็จะมาตอนที่ HP ป้อม HP อยู่ที่ 50% นะก็จะมีโล่สีขาวเด้งขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้ก็จะมีเกจด้วยนะคือถ้าเกิดว่าช่วงเวลานั้นน่ะเราไม่ตีก็ได้นะครับเรารอให้เกจหมดปุ๊บพอเกจหมดเนี่ยโล่ขาวมันก็จะหายไปนะครับก็เลือกได้2อย่างจะรีบตีเลยหรือว่าจะรอให้โล่ขาวหมดก่อนอันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือ step 2นะครับ step สุดท้ายนะโล่ป้อมก็คือตอนที่ HP ป้อมอยู่ที่ 25% นะครับจะมีโล่สีขาวเด้งขึ้นมาเป็นรอบสุดท้ายนะอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เลน carry อย่างเดียวนะครับมีทุกเลนนะไม่ว่าจะเป็นเลนกลางเลนข้างเลน off อะไรเงี้ยมีหมดเลยนะสำหรับโล่ป้อมในช่วงเวลา4นาทีแรกนะซึ่งก็ถือว่าทำให้การขึ้นบ้านยากลำบากขึ้นกว่าเดิมการจะจบเกมเร็วก็มีผลแน่นอนนะครับประมาณนี้ฮะคือการมาของฮีโร่ใหม่สาย mage นะครับไฮโน่นะซึ่งตอนนี้ทางเกม RoV เนี่ยก็ได้มีการเปิดกิจกรรมนะฮะคุณผู้ชมแจกฟรีฮีโร่ใหม่ไฮโน่ด้วยนะใครที่ไม่อยากพลาดก็เข้าเกม RoV ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะก็ไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นฮีโร่ที่โคตรหล่อนะครับแล้วก็โคตรน่าเล่นใน meta หน้านะก็เดี๋ยวดูเลยว่าเก่งแค่ไหนตอนเข้าไทยนะครับเราก็ค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมานะเป็นการเพิ่มเม็ดใหม่นะนี่ก็คือการมาของเม็ดรุ้งนะที่หลายๆคนเนี่ยชอบพูดกันนะครับเม็ดรุ้งเม็ดรุ้งนะฮะตอนนี้เนี่ยเม็ดรุ้งมาแล้วนะครับโดยอันดับแรกนะคุณผู้ชมการติดเม็ดเนี่ยมันจะง่ายมากขึ้นนะที่ต้องอัปเดตจริงๆนะกดสมรภูมิเห็นป่ะเนี่ยครับมันมีเม็ดเพิ่มขึ้นมาฮะเราจะติดเม็ดได้ง่ายมากขึ้นอย่างอันนี้ฮะเม็ดแรกเลยคือความต้องการขั้นต่ำแต้ม 1,000 นะครับเราก็ติดเม็ดได้แล้วเนอะแค่แต้ม1,000 เดียวคือติดเม็ดเลยนะครับต่อมานะฮะแต้ม 2,000 นะครับก็ติดเม็ดแล้วนะครับเม็ดเขียวเห็นไหม 2,000 นะติดเม็ดเลยระดับภูมิภาคนะครับแล้วแต้ม 3,000 นะนี่ฮะเม็ดสีฟ้านะครับมาแล้วคุณผู้ชมแค่แต้ม 3,000 เองนะ คุณติดเม็ดฟ้า นะฮะแล้วต่อมาครับเม็ดสีม่วงนะคุณผู้ชมแต้ม 4,000 ครับผม โคตรแจ่มนะโคตรแจ่มเลยแล้วนี่ครับเม็ดใหม่ฮะความต้องการขั้นต่ำคือต้องการแต้ม 5,000 นะฮะเราก็ติดเม็ดได้ นะครับเม็ดสีนี้โคตรเท่นะฮะดูดิมีกี่เม็ดตอนนี้6เม็ดนะเพราะว่าเม็ดสุดท้ายจะเป็น เม็ดของ top 10นะครับนี่นะ top server hero 10 คนที่จะมีเม็ดสีนี้นะครับเป็นเม็ดรุ้งป่ะโอ้โห โคตรสวยอ่ะเอาจริงๆนะครับนี่ก็เป็นระบบเม็ดใหม่ที่จะเข้ามาวันที่ 23 เมษายนนี้นะที่จะอัปเดตนะครับนี่ฮะให้ดูชมหน้าเม็ดทั้งหมดนะที่กำลังจะมาใหม่นะครับโคตรสวยโคตรเท่โคตรตึงเลยครับต่อมานะเป็นการอัปเดต skin rank ตัวใหม่นะครับของฟอเรนติโนนะคุณผู้ชมแค่คุณผู้ชมเนี่ยมี rank Gold ขึ้นไปนะครับในซีซั่นหน้าก็สามารถรับ skin ใหม่ฟอเรนติโนได้แล้วนะบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับพี่ภาพเบอร์วะอ่ะชัดๆหน่อย นี่นะโคตรดีนะใครที่เป็น main ฟอเรนเนี่ยก็ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับซีซั่นหน้านะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า skin นี้เนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นแค่ skin rank ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ skin ที่มีเอฟเฟกต์นะครับก็ไม่เป็นไรนะซีซั่นหน้ามีการเข้ามาใหม่ของ skin rank ด้วยนะเราไปดู skin ที่มีเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับและนี่คือ skin rank ประจำปี 2025 นะเป็น skin ของตัวเครสหรือว่าหมึกนะ skin นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากครอบครองนะครับก็จะต้องมี rank ระดับ rank Con ขึ้นไปนะฮะก็ขอบคุณคลิปจากคุณเทค AoV ด้วยนะ skin นี้สวยมากคุณผู้ชมให้อารมณ์ feel แบบตัวอะไรวะ เหมือนเขาเรียกว่าไงนะอุลตร้าแมนอยู่ในบางช็อตนะครับดูเด็โคตรเท่นะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะฮะโคตรสวยนะครับแล้วโทนสีแบบนี้เนี่ยคือผมชอบอยู่แล้วด้วยนะฮะสวยมากครับผมชอบจริงๆแบบว่าจากใจเลยนะดูดีเนี่ยตรงที่ตอนเรากระโดดมันจะมี shield ใช่ป่ะซึ่งโล่สวยแต่ว่าที่สวยกว่าโล่คือจังหวะที่กระโดดแล้วน้ำมันกระจายนะครับดีมาก ulti เนี่ยโอ้โหยังกลับมาโหรากา โคตรดีเอฟเฟกต์โทนสีก็คืออย่างแจ่มนะน่าจะถูกใจ main ปลาหมึกหลายๆคนเลยสำหรับตัว skin นี้นะครับเป็น skin ฟรีในระดับ rank Con ที่เราสามารถรับได้กันทุกคนแค่มี rank Con ขึ้นไปแล้วก็ รับได้แล้วนะฮะโคตรเจ๋งเลยห้ามพลาดเด็ดขาดกับ skin ฟรีแบบนี้นะในอัปเดตครั้งหน้านะคุณผู้ชมแล้วสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีฮะ